สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะพามาชม มาอัปเดตบ้านดินนะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนกันบ้างแล้วครับ นี้เพิ่งตื่นนอนนะครับ มาตัดผมนะครับ ไปชมกัน นี่นะครับก็เข้ามานะครับ ในตัวบ้านตอนนี้ก็ ยังไม่ได้คืบหน้าไปถึงไหนนะนี่นะครับ ด้านบน ด้านข้างนะไป ก็ตอนนี้นะครับเข้ามาถึงตรงนี้แล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวจะ พาไปชมห้องพระก่อนนะ นี่ซุ้มกระจกเราก็ประมาณนี้นะ ไปตอนนี้ก็ นี่นะครับก่อเต็มแล้วนะครับ ก็ความสูงได้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับคือความสูง นี่นะครับ ให้ทั่วๆเลย นี่ครับ ก็เนื่องจากนะตอนนี้นะครับนี่นะครับ ก้อนดินนะครับไม่พอนะครับ แต่อันนี้ก็คือทำได้ระดับได้พอแล้วแหละ ก็นี่ครับ ด้านข้าง นี่นะไปดูกันนะครับ นี่นะครับผมเชื่อมต่อนะครับ เห็นไหมครับด้านบน อันนี้คือตัวเชื่อมต่อนะครับ จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับ ผมก็จะใช้ไม้พาดไว้นะครับ แล้วก็ นำก้อน อิฐดินนะครับ ทับนะครับนี่ครับจะเป็นสองขั้น นี่นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับห้องลูกสาวผม ตอนนี้ห้องลูกสาวก็ก่อกำลังจะเต็มแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ก้อนดิน โอเค ออกจากห้องลูกสาวมานะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นทางเดินนะ พอห้องลูกสาวมาเสร็จปุ๊บดูด้านขวานะครับ ด้านขวาผมก่อเต็มเรียบร้อยนะนี่ก็จะเป็นห้องผมเองนะครับ นี่ครับ ก็นี่ครับนั่งร้าน นี่นะครับ ในห้องก็ยังมีการทำก้อนดินอยู่นะไป พอออกจากห้องมานะครับ นี่ด้านบนเหลือตรงนี้อีกนิดเดียวนะครับ ด้านบน ก็มา เข้ามาด้านนี้ครับ นี่ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องกินข้าวผมนะครับ ตอนนี้ก็ถึงประมาณนี้แล้วนะครับ ไปพอห้องกินข้าวเสร็จมา นี่นะครับก้อนดิน เต็มเอียดครับผม จะให้ชมนะกลับมาก่อนนี่นะครับ พอลงมาด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องแม่นะครับนี่ห้องแม่ พอห้องแม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวนะครับ พื้นต่างระดับเห็นไหมครับ พื้นจะต่างระดับนะไล่จากตัวบ้านมานะครับ พื้นจะต่างระดับ พอพื้นต่างระดับเสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตรงมุมนี้นะครับ ก็จะก่อปิดอีกล้อมเลยนะครับ แต่ก็จะใช้ อิฐแดงนะครับ กั้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นครัว นี่นะครับ ห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำสองห้องก็เนี่ยครับ พื้นต่างระดับนะ พอพื้นต่างระดับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสองห้อง ส่วนด้านนี้นะครับ ตรงมุมนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะ เอ้ยไม่ใช่โทษครับ จะเป็นห้องเก็บของนะครับ เพราะว่าอันนั้นช่องกลมนะคือช่องแสงที่จะ เมื่อเราทำหลังคาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแสงออกมานะครับก็จะช่วยในการ เราไม่ต้องเปิดไฟนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัว เต็มๆเลยนะครับนี่ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วอ่ะนี่ดูความสูงก่อนนะครับ นี่ครับความสูง นี่ครับ ประมาณนี้ ก็เหลืออีก ก่ออีก นิดเดียวครับ ก็ จะเต็มละ พอจะเต็มแล้วทีนี้ก็รอช่างครับผม รอช่างทำโครงหลังคานะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ รอก้อนดินแห้งครับ ก้อนดินแห้งก่อนแล้วเราก็จะทำการก่อนะ นี่ครับ เต็มไปหมดเลย ไปกลับมานะ นี่นะครับ ช่องทางเดินที่ผมเคยได้พูดเอาไว้นะครับ ความกว้างตรงนี้นะ ก็ไม่ถึง1.20 เมตรนะครับ พอ หลักฮวงจุ้ยของเขานะ ก็คือ จะเปิดเข้ามาเสร็จนะครับ เปิดประตูผลักเข้ามาเสร็จนะครับ พอเวลาเรากินมาเสร็จปุ๊บ เราก็ลมจะเข้ามานะครับเนี่ยสังเกตลมได้เลยนะครับ เนี่ย ลมเข้ามานะครับ ลมเข้ามาในห้อง เนี่ยครับ พอเรากินเข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะรีด ลมเข้ามานะครับ เพื่อที่จะช่องแคบเนี่ยจะผ่านช่องประตู107นะครับ ช่องนี้ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นซุ้มประตูนะ คือไอ้ซุ้มอะทำง่ายมากนะครับ แต่มันมี ผิดหลักฮวงจุ้ยนะ ผมก็เลยยังไม่ทำนะครับ ตรงนี้ผมก็จะปล่อยปกตินะ ก็เลยยังไม่ทำครับ ผมจะไม่ให้ผิดเลยนะนี่ครับ ให้ดูนะครับ อัปเดตก็ตอนนี้ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือห้องเต็มหมดแล้วนะครับ ความสูงเต็มที่เรียบร้อย เต็มแล้ว เต็มแล้ว2ห้อง เหลือห้องลูกสาว ห้องเก็บของ ห้องแม่แล้วก็ห้องครัวนะครับ ก็จะเต็มแล้วนะครับ นี่ความสูง นี่ครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูประมาณนี้ เป็นไงครับ ตอนนี้ก็ รอบๆบ้านนะครับ น่าจะได้ประมาณ 70% แล้วครับ ก็เหลือก่ออีก ไม่กี่ห้องนะครับ แต่ก็คือ ค่อยๆก่อไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก้อนดิน เนื่องจากตอนนั้นมันนับไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมทำนะครับ ช่วงฝนมันตกนะครับ ก็เลย ต้องทำก้อนดินเพิ่มนะครับ ก็ตอนนี้ได้ครบเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าก็คือ ต้องรอก้อนดินแห้งก่อนนะครับ พอรอก้อนดินแห้งเสร็จเราถึงจะทำการก่อนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ถึงเวลาช่วงที่เราจะต้อง ติดต่อช่างอะไรเรียบร้อยนะครับ แต่ก็คือให้ช่างมาดูแล้วนะครับ เรื่อง ตีโครงหลังคาตีอะไรนะครับ แต่ก็คือยังไม่ได้สรุปนะครับว่า ราคาไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็คือให้เขามาดูนะครับ เพราะว่า เขาไม่เคยทำบ้านดิน คือเขาไม่เคยทำโครงหลังคาบ้านดินอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะพื้นที่ในบ้านก็ กว้างพอสมควรนะครับ ให้เขามาดูแล้ว ก็ตอนนี้นะ ใกล้แล้วครับ อีกอึดใจเดียว ถ้าอึดใจเดียวเสร็จปุ๊บ เราได้ขึ้นโครงหลังคา มุงหลังคาเสร็จนะครับ ทีนี้แล้วครับ สบายใจแล้วครับ ก็ตอนนี้เร่งนิดนึงนะครับ ก็จะเร่งก่อเร่ง ให้เสร็จเร็วๆนะครับ ก็มันเป็นช่วงที่เราสามารถทำได้แล้วเราก็ต้องรีบทำนะครับ ช่วงนี้ เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถทำได้สบายๆนะครับ ก็ผม เคยพูดนะครับว่าทำบ้านดินคนเดียวนะครับ ใช่ครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่บางจังหวะบางโอกาสนะครับ เราก็ต้องมีการขึ้นทางด่วนบ้างนะครับ ขึ้นทางด่วนก็คือ เพราะว่าพื้นที่กำแพงผมนะครับ ก็สูง3เมตรกว่านะครับ3เมตร10กว่าเซนนะครับ ประมาณนั้น พอขึ้นสูงมากนี่ครับ เราวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงเราก็ เหนื่อยนะครับ เนื่องจากรีบด้วยนะครับ ผมก็เลยเอาคุณแม่เขาอยากให้เสร็จไวๆนะก็ได้ ผมก็เลยไปให้ ลุงเขามาช่วยนะครับ ช่วยส่งดิน ช่วยส่งก้อนดิน ช่วยก่ออะไรประมาณนี้แต่ผมก่อคนเดียวครับแต่เนื่องจาก เป็นงานรีบนะครับ ผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลยนะครับ ก็คือทำทำทำอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณ 6 วันนะครับ ตอนนี้ทำไป 6 วันแล้ว ก็ให้เขามาช่วยนะครับ ก็เลย ได้เร็วประมาณนี้นะครับ เพราะว่า แม่ก็จะรีบขึ้นบ้านใหม่เลยนะครับ เพราะว่าต้องการขึ้นปีนี้ ก็ รีบก็รีบ ก็เลยลุยเลยครับ ก็ จ้างให้เขามาช่วยนะครับ เนี่ยครับก็คือ เราก็พลิกแพลงได้ตลอดเวลานะคนเราเราก็ต้องเผื่อนะครับว่า ยังไงบ้างนะครับอย่างนี้ถ้าเรา ผมก็เผื่อไว้แล้วครับถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวเราก็ ให้เขามาช่วยนะครับ แต่ไม่ใช่ไม่ไหวนะครับเพราะว่าผมทำวันละนิดแต่เผอิญคุณแม่เขาบอก ให้เขามาช่วยบ้างก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผมก็เลย มาทำ พอทำไปก็เนี่ย ก็ได้ประมาณนี้แล้วครับก็มาจ้างเขามันก็ เร็วนิดนึงนะครับ ก็จ้างเขาก็ นั่นแหละครับก็มันก็ต้องมี ทรัพยากรนะทรัพยากรทีนี้หมายถึงว่าทุนทรัพย์นะครับผม ก็ไม่เป็นไรผมก็เผื่อไว้ ผมเป็นคนเผื่อไว้ เยอะมากครับผมเผื่อไว้นี่3 ปีเลยนะครับ หมายถึงว่าผมกลับบ้านมานี่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ3 ปีนะครับ ผมเป็นคนคิดเผื่อไว้ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ หักจาก การทำบ้านแล้วนะครับเผื่อการทำบ้านไว้แล้ว แล้วก็ เผื่อไม่ได้มีงานทำไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับผมเผื่อไว้ประมาณ3 ปีนะครับ ก็ถ้ามันมีค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นเข้ามา ก็อาจจะมี ลดลงมาบ้างนะครับประมาณสัก2 ปีกว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า มันจะมีพวกภาษีพรบรถยนต์อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับที่เราจะต้อง ใช้นะครับประกันสังคมอีกนะครับของผมของแม่อะไรนะครับเรื่อง ค่าใช้จ่าย ที่ลูกสาวนะครับจะต้องเรียนจะต้องมีค่าชุดค่าอะไรค่าโรงเรียนอะไรของเขานะครับ ก็จะต้องมีการเผื่อไว้นะครับ อันนี้คือผมจะถ่ายทอดก็คือตัวผมเนี่ยผมเผื่อไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครเนี่ยครับจะทำบ้านแบบไหนทรงยังไงก็ ลองคิดเหมือนผมก็ได้นะครับผมก็เผื่อไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าเราเผื่อไว้นะครับเราไม่ต้องนอนแน่ครับผม <laughs> ก็ ขำๆนะก็วันนี้ ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็คือทำก้อนดินตอนเช้านะครับแล้วช่วงบ่ายมานี่ก็ เพิ่งตื่นนอนมานะครับก็ ไม่ได้ลงเลยนะครับไม่ได้ทักทายเลยนะครับวันนี้ก็จะมาทักทายนะครับทุกๆท่านนะครับก็ สวัสดีนะครับก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพราะว่ารอก้อนดิน ก็ไม่น่าจะเกินอีก15วันเนี่ยอาจจะได้ขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าติดต่อช่างไว้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ